คนค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองก่อนนะ ชื่อฝนนะคะ ชื่อฝน เคยทำอยู่ที่บริษัทปุ๋ย แล้วก็ได้รับรางวัลไปประกวดปุ๋ยที่สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ได้รับรางวัลนวัตกรรมปุ๋ยระดับโลกมา แล้วก็ปีที่ผ่านมาได้รับรางวัลเป็นทางด้านการวิจัยนะคะ จากรายการอ กริตอนในเรื่องของปุ๋ยต่างๆ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทางสวกก็คือสำนักงานวิจัย ให้มาทำโปรเจกต์ในเรื่องของเพิ่มผลผลิตกาแฟบนดอย แล้วก็ดอยแม่สลองกับดอยช้างด้วยนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผลผลิตเราเป็นยังไงบ้างคะ ดีไหมคะ กาแฟเราดีไหมคะ ดีนะ เราก็จะได้ผลผลิตที่ดียิ่งขึ้นไปอีก ไหนใครที่นี้ใครปลูกกาแฟบ้างคะ ทุกคนเลย ทุกคนเลยดีมากเลยนะคะ ใครใช้ปุ๋ยเคมีบ้างคะ
ทุกคน
ทุกคนเลยนะ ที่นี้ในที่นี้ใครใช้ปุ๋ยอินทรีย์บ้างคะ
ผมว่าไม่มี
ผสม พี่คนนี้บอกไม่มีเลย
ไม่มี
อ่ะ ไม่มีเลยนะ อ่า ยังไงนะ โอเค แล้ว และและในที่นี้เนี่ย มีต้นกาแฟใครเป็นโรคบ้างคะ
ทุกคนหมดแม่เจาะ
ทุกโรค เป็นโรคอะไรมั่ง ต้นกาแฟพี่ๆเป็นโรคอะไรมั่งคะ
อันนี้แมลง
เมื่อไรเมื่อไรเจาะต้น
อ๋อมีทั้งแมล
มีมีเพลี้ย
ง มีเพลี้ยด้วย
มีราสนิม
มีราสนิมด้วย
โรคโรคราสนิม
อ่า โอ้โห สารพัดโรคเลยเนาะ เหมือนคนเลยเนาะ ปลูกนะ ก็มีทั้งโรคด้วยอะไรด้วยนะคะ ทีนี้สาเหตุที่วันนี้เรามานั่งประชุมกัน เพราะว่าเราจะทำโปรเจกต์เพื่อที่จะเพิ่มผลผลิตกาแฟของเรา ให้มันมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น ใช้ปุ๋ยได้ถูกวิธีมากยิ่งขึ้นนะคะ เลยมาทำวิจัยกันที่นี่นะคะ จุดประสงค์หลักๆก็คือเพื่อเพิ่มผลผลิตของกาแฟนะคะ ทีนี้งานวิจัยตรงนี้เนี่ยเราได้รับทุนสนับสนุนจากทางสวก ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทางสวพส แล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านที่นี่ด้วยนะคะ ที่เอื้ออำนวยความสะดวกให้พวกเราได้จัด ประชุมแล้วก็ให้ความรู้ดีๆแบบนี้กับพวกพี่ๆนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะคะ เพราะว่าเรามีคณะทีมงานอาจารย์จากมหาวิทยาลัยต่างๆ แล้วก็นักวิจัยต่างๆเนี่ยมาให้ความรู้พี่ๆเฉพาะด้านด้วย หลักๆเลยนะ โครงการนี้พวกพี่มานั่งที่เนี่ย อย่างแรกเลยก็คือจะได้รับความรู้ในเรื่องของการใช้ปุ๋ยอย่างถูกวิธีนะคะ การกำจัดโรคพืช การบำรุงดินทำยังไง การใช้เครื่องมือวัดดินทำยังไง เพื่อจะได้รู้ว่าในดินของเราอ่ะมีธาตุอะไรอยู่บ้าง เราจะได้ให้ปุ๋ยได้อย่างถูกวิธี เดี๋ยววันนี้จะแบ่ง part เป็นคร่าวๆตามนี้ แล้วเราก็จะเหลือเวลาเล็กๆน้อยๆสำหรับการถามตอบกัน ใช้เวลาโดยรวมทั้งหมดไม่เกินหนึ่งชั่วโมง โอเคไหมคะ นะโอเคแบบนี้นะ ปุ๋ยเราจะให้ปุ๋ยพี่เนี่ยฟรีๆเลยแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ปุ๋ยที่พวกพี่จะได้รับเนี่ยเป็นปุ๋ยสั่งตัด ในที่นี้ใครเคยได้ยินคำว่าปุ๋ยสั่งตัดบ้างคะ เคยได้ยินไหมใครเคยได้ยินปุ๋ยสั่งตัดไหม ไม่เคย อ่ะปุ๋ยสั่งตัดคืออะไร ปุ๋ยสั่งตัดก็คือเป็นปุ๋ยที่ตัดเฉพาะแปลงเลยของพวกพี่ๆ เราจะมีเครื่องมือวัดดินนะคะ ไปวัดที่ดินเฉพาะแปลงของทุกคนนะคะ เก็บตัวอย่างดินส่วนหนึ่งเอาเข้าห้องแลบไปวิเคราะห์ว่ามีค่าธาตุอาหารอะไรบ้าง ค่า N P K ค่า โอ เอ็ม เท่าไหร่ ค่า พี เอช ก็คือค่าความเป็นกรดด่างเท่าไหร่ เพื่อที่จะอะไร เราจะได้ตัดปุ๋ยให้มันเข้ากับทุกแปลงเลย เหมือนอะไร เหมือนกับว่าเราอ่ะจะต้องไปตรวจสุขภาพเจาะเลือดที่โรงพยาบาล เพื่ออะไรคะ เพื่อเราจะได้รู้ว่าเรามีไขมันในเลือดไหม เป็นคอเลสเตอรอลไหม เป็นเบาหวานไหม หมอจะได้จ่ายยาได้อย่างถูกโรคแบบนี้ดีไหมคะ อ่า ดีนะ เราจะได้ไม่ไปกินยาสุ่มสี่สุ่มห้าหรือว่าเป็นการใช้ปุ๋ยที่มันแพงเกินไป บางทีดินพวกพี่ๆเนี่ยอาจจะมีฟอสฟอรัสสูงอยู่แล้วก็ได้ อาจจะมีโพแทสเซียมสูงอยู่แล้วก็ได้นะคะ สิ่งโดยเปล่าประโยชน์ถูกไหมคะ เราสู้เอาเงินเนี่ยมาเติมในส่วนที่ขาดดีกว่า เพราะฉะนั้นคำว่าปุ๋ยสั่งตัด เราก็จะตัดให้มันเข้ากับช่วงอายุของกาแฟของพวกพี่ๆ แล้วก็เข้ากับสภาพของดินนั้นๆ เพราะฉะนั้นผลประโยชน์ที่ได้จากการใช้ปุ๋ยสั่งตัดคือจากงานวิจัยแล้วนะคะ ผลผลิตจะเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไร เรากินยาถูกโรคใช้ปุ๋ยถูกกับดิน เพราะฉะนั้นแน่นอนต้นมันก็จะแข็งแรงขึ้น แล้วก็การที่ใช้ยาในเรื่องของโรคแล้วก็แมลงต่างๆเนี่ยมันก็จะลดลงด้วยนะคะ อย่างที่สองที่จะได้เมื่อกี้เนี่ยได้ยินมาแล้วว่าหลายๆท่านเนี่ยต้นเนี่ยเป็นโรคราสนิมนะคะ เซตที่สองที่จะได้ก็คือเราก็จะมีจุลินทรีย์ที่รักษาโรคพืชโดยเฉพาะพวกเชื้อราต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะมีอาจารย์เนี่ยมาให้คำแนะนำในเรื่องของจุลินทรีย์ตัวนี้โดยเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นจากการใช้จุลินทรีย์เนี่ยข้อแรกก็คือปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยไม่ไม่มีสารเคมีเลยนะ ข้อที่สองก็คือลดโรคพืชได้อย่างมีนัยสำคัญประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โรคพืชจะลดลง แล้วก็เป็นการที่เพิ่มธาตุอาหารในดินด้วยนะคะ ในเมื่อว่าจุลินทรีย์ตัวที่ดีเนี่ยมันเข้าไปในดินมากขึ้นตรงดินนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราขึ้นมาบนดอยก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่มาเจอพวกพี่ๆเนี่ยเราได้เก็บตัวอย่างดินเนี่ยไปตรวจในห้องแลบแล้วนะคะ สิ่งที่พบคือดินของพวกพี่ๆเนี่ยมันมักที่จะเป็นกรดก็คือค่า พี เอช เนี่ยต่ำพอ พี เอช ต่ำก็คืออะไร เหมือนคนเป็นโรคก็คือเป็นเป็นตัวร้อน ตัวร้อนก็กินข้าวได้น้อย ดูดซึมธาตุอาหารได้น้อยนะคะ เราก็จะให้ สารปรับปรุงดินเพื่ออะไร เพื่อปรับค่า พี เอช หรือว่าค่าความกรดเป็นกรดเบสให้มันเป็นกลาง พอเป็นกลางปุ๊บก็กินข้าวได้มากขึ้นนะคะ ก็มีการแลกเปลี่ยนสารอาหารได้ดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นปุ๋ยที่พวกพี่ๆให้ไปเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์ได้สูงสุด สามอย่างแล้วนะที่พวกพี่ได้นะ เดี๋ยวทวนก่อนนะ อย่างแรกได้ปุ๋ยไปฟรีๆ อย่างที่สองได้ยากำจัดโรคพืชไปฟรีๆ อย่างที่สามก็คือได้สารปรับปรุงดินไปฟรีๆ อย่างที่สี่ก็คือตลอดโครงการเนี่ยจะมีผู้ช่วยนักวิจัยที่จะเข้าไปในพื้นที่ของพวกพี่ๆทุกๆเดือนเพื่ออะไร เพื่อที่จะไปให้คำแนะนำ เพราะว่าพี่บางท่านอาจจะมีต้นเป็นโรคบ้าง มีแมลงบ้าง มีดินเป็นกรดบ้าง สามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ผู้ช่วยนักวิจัยได้ตลอดเลยนะคะ เราก็จะมีช่องทางที่ให้ติดต่อกับเราได้โดยตรงนะคะ เพื่อที่แก้ปัญหาเรื่องแบบนั้นนะคะ เพื่อในการเพิ่มผลผลิตนะคะ โครงการนี้เนี่ย จะให้ปุ๋ยทั้งหมดคร่าวๆก็คือสองครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งแรกเนี่ยก็คือเดือนนี้เลย เราจะส่งนักวิจัยนะคะ เข้าไปในพื้นที่ของพวกพี่เพื่ออะไร เพื่อที่จะเก็บตัวอย่างดินมาก่อน แล้วเราก็จะเอาเนี่ยเข้าห้องแลบ แล้วก็ไปตัดสูตรปุ๋ยเฉพาะพื้นที่เลยนะคะ คาดว่าจะสามารถแจกจ่ายสูตรปุ๋ยพร้อมกับยารักษาโรคพืช แล้วก็สารปรับปรุงดินภายใน ไม่ปลายเดือนนี้ก็เป็นต้นเดือนหน้านะคะ อันนี้ก็คือเป็นการให้ปุ๋ยครั้งที่หนึ่ง การให้ปุ๋ยครั้งที่สองจะเป็นช่วงปลายปีนะคะ อาจจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกาหรือว่าธันวา เดี๋ยวมาดูกันว่าปกติแล้วพวกพี่เนี่ยสะดวกกันช่วงไหนนะคะ แล้วเราก็จะเก็บผลกันจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงประมาณกุมภาปีหน้า เพื่อจะได้เช็คว่าอะไรคะ เช็คว่าปุ๋ยที่เราให้พวกพี่ๆไปเนี่ยมันได้ผลเปรียบเทียบกับรูปแบบเดิมที่พี่เคยให้เนี่ยมันมีประสิทธิภาพแบบไหนดีกว่าแล้วถ้าแบบไหนดีกว่าเราก็จะได้เอาเป็นค่าเฉลี่ยของคนทั้งดอยเนี่ยไปตัดสูตรปุ๋ย แล้วในอนาคตพี่ก็จะใช้สูตรปุ๋ยเนี่ยเป็นสูตรปุ๋ยในการเพิ่มผลผลิตกาแฟได้อย่างประหยัดต้นทุน แล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ โครงการนี้คร่าวๆก็คือทำลักษณะแบบนี้ก็คือพวกพี่ไม่ต้องเสียอะไรเลยนะ ต้นกาแฟที่ใช้ในแต่ละแปลงเนี่ยใช้ขั้นต่ำประมาณแค่สิบต้นเท่านั้นนะคะ ไม่มีความเสี่ยงใดๆเลยนะคะอ่ะทีนี้ part ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาให้ความรู้พวกพี่ๆในเรื่องของโรคพืชนะคะ เดี๋ยวขอเชิญอาจารย์เม่นนะคะ มาให้ความรู้ในเรื่องของการใช้จุลินทรีย์ในการรักษาโรคพืชค่ะ
นะครับผมครับเดี๋ยวตอนที่เข้าหน้างานนะครับจะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บดินนะครับแล้วก็จะมีตัวเครื่องตรวจดินอย่างนี้นะครับไปสิ่งที่เราจะได้ประโยชน์จากการที่เขาตรวจดินเนี่ยนอกจากการที่เรารอค่าในแลบเราจะรู้ทันทีเลยนะครับว่าดินของเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์แค่ไหนปกติเราใส่ปุ๋ยเราใส่อะไรบ้างครับค่าอะไรบ้างเอ่ย N P K ถูกไหมครับสามตัว แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราใส่ลงไปแล้วเนี่ยมันเยอะเกินพืชต้องการ หรือบางตัวเนี่ยใส่ลงไปแล้วพืชกลับไม่เพียงพอด้วยซ้ำใช่ไหมครับปกติเราใส่สูตรแล้วนะสิบห้าเสมอ ตัวแรกใช่ไหมครับ สูตรสองอะไรเอ่ย
สี่
สี่สิบหกศูนย์ศูนย์สูตรสามนะครับ
สี่สิบเอ็ด
สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดใส่ตอนไปบำรุงผลผลิต ใช่ไหมครับพอเราตัดเสร็จเราฟื้นฟูต้นเราใช้ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมครับระยะกลางเราใช้สูตรสิบห้าเสมอ สูตรเนี้ยเป็นสูตรที่ผมต้องบอกว่ามันมีมาเท่าไหร่ครับต้องถามนักวิชาการ น่าจะ สี่ห้าสิบ ปีแล้วล่ะเออแต่มันเป็นสูตรที่เราเรียกว่าทำขึ้นมาทุกคนใช้หมด แต่เราไม่รู้หรอกครับว่าพืชเรามันต้องการมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ใช่ไหมครับถ้ามันบอกมันไม่ต้องการขนาดนี้หมายความว่าเราซื้อปุ๋ยไปสัก หนึ่งพัน พืชมันบอกไม่อยากได้สองร้อย เอาแล้วที่เหลือแปดร้อยก็ละลายไปหมดเลยนะนี่เป็นอย่างนี้จริงๆนะครับเป็นอย่างนี้ทุกพื้นที่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าพืชเราต้องการธาตุอาหารแค่ไหนต้องการแค่ไหนเราต้องวัดว่าดินเรามีธาตุอาหารเท่าไหร่อันนี้ถูกไหมครับทุกคนนึกตามทันเนอะสมมติว่าพืชบอกว่าวันนี้เราต้องการ N ห้าสิบ P ยี่สิบ K หนึ่งร้อย ปรากฏเราไปใส่ N หนึ่งร้อย P หนึ่งร้อย K สิบ อย่างนี้ถูกไหมมันก็ไม่ถูกเนอะใช่ไหมทีนี้เราจะดูว่าพืชเราต้องการอะไรแค่ไหนเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าดินเรามันมีแค่ไหนใช่ไหมครับตอนนักวิชาการลงไปวัดนะครับเราจะรู้เลยว่าดินเราเนี่ยมี เอ็น พี เค มากแค่ไหนเบื้องต้นทุกคนจะซื้อสูตรปุ๋ยมาใส่ได้ถูกต้องมากขึ้นนะครับอันดับที่สองคือเราจะรู้เลยว่าดินเรานะครับมันเป็นกรดหรือมันเป็นด่าง อ่าแต่ใครรู้บ้างไหมว่ากรดด่างมันส่งผลยังไงกับต้นกาแฟของเราอะครับ ผมเดี๋ยวผมขอขอขอแชร์นิดนึงนะใครที่ปลูกกาแฟแล้วต้นเป็นโรคบ่อย เออแบบเป็นโรคแบบราสนิมรากเน่าแล้วต้นตายจากเรื่องโรคอะครับ ใครใครเจอแบบเป็นบ่อยบ้างไหม ไม่ค่อยเนื้อของพวกนี้มามาหายหายป่ะ ส่วนใหญ่เจอปัญหาแมลงกับเรื่องโรคนี่อันไหนเจอเยอะกว่ากันครับ
แมลง
แมลงเจอเยอะกว่าช่วงนี้น่าจะเจอเพลี้ยเยอะใช่ไหม ใบใบใบกาแฟจะหงิกงอไหมครับ หงิกงอมันมาดูดท่อน้ำเลี้ยงบริเวณยอดอ่อนใช่ไหมครับดูดเสร็จใบจะเริ่มหงิกงอมันโดนไวรัสใช่ไหมสิ่งที่เราทำตามมาคืออะไรเอ่ย ปล่อยเลยเหรอ
พ่นยาครับ
<laughs> เราใส่ยาเนอะเราใส่ยาอะไรอะครับ
พ่นยา ฆ่าแมลง ฆ่าแมลง
ยาแมลงเอ้ยนี่ถูกต้องนะต้องพ่นยาแมลงถูกนะบางคนแบบเออที่ผมไปบอกบางครั้งหงิกงอแมลงลงเสร็จไปพ่นยารักษาโรคเฮ้ยมันไม่ได้เกี่ยวเลยมันเป็นไวรัสอยู่ใช่ไหมเราต้องกำจัดเอ่อตัวอะไรนะเป็นพาหะคือแมลงทิ้งก่อนบริเวณยอดที่มันเกิดไวรัสแล้วเนี่ยตัดทิ้งได้ก็จะดีไปเผาทิ้งได้ก็ดีนะแต่ช่วงนี้เขารณรงค์ไม่ให้เผากันใช่ไหมครับทีนี้สิ่งที่ผมจะบอกคือเครื่องตัวเนี้ยมันสร้างประโยชน์ให้เราได้เยอะนะครับถ้าเราวัดมา ดินเป็นกรดเยอะ สิ่งที่เราต้องปรับนะครับ ไม่ใช่ใส่ปุ๋ยเยอะขึ้นนะ เราต้องปรับให้ดินเนี่ยมีความเป็นกรดน้อยลงด้วยซ้ำใช่ไหมครับ แต่ถามว่าปรับยังไง เดี๋ยวเราจะมีนักวิชาการไปให้คำแนะนำที่หน้าสวนนะครับพี่ปรับมาดินพี่เปรี้ยวมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวใช้ตัวนี้แล้วกันในการช่วยนะครับ ซึ่งเอ่อทั้งปุ๋ยทั้งเชื้อราที่เป็นยานะครับ รวมถึงสารปรับค่าความเสียของดินเนี่ยทุกอย่างทุกคนที่ฟรีหมดนะครับ เพียงแต่ว่าอยากให้ได้แล้วปรับใช้ให้ถูกต้องมันจะเกิดประโยชน์ถูกไหมครับผม ทีนี้เรื่องโรคนะครับ ผมขอสอบถามนิดนึง ในบริเวณนี้โรคมักจะเกิดที่บริเวณใบ หรือที่บริเวณรากครับ
ใบ
ใบแสดงว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นราสนิมราน้ำค้างเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ ใช่ไม่ใช่อยู่ๆมันเป็นโรคได้นะมันหมายความว่ามีเชื้อราที่ไม่ดีอยู่ในบริเวณดินนะครับหรือในบริเวณใกล้เคียงที่เราปลูกต้นไม้ต้นไม้จะเป็นโรคได้แต่ถามเวลาเรากำจัดโรคพืชเรากำจัดยังไงเราซื้อยาเคมีใช่ไหมครับเราซื้อยาเคมีมามาฉีดเพื่อทำลายเชื้อราไม่ดีอาการของโรคจะหายไปถูกไหมครับแต่ยาพวกนี้เป็นยาเคมีอยู่เราฉีดเสร็จมาอยู่ในต้นไม้เราประมาณสักห้าวันยาหมดฤทธิ์แล้ว หมายความว่าหลังจากห้าวันโรคอาจจะกลับมาใหม่ได้ไหมมันกลับมาได้เสมอถูกไหมครับทีนี้ตัวที่เราจะให้นะครับเราเรียกว่าราดีกินลาร้ายถ้าใครเคยได้ยินนะราดีกินลาร้ายเอาแล้วราดีมันดียังไงอ่ะมันเป็นเชื้อราชั้นสูงนะครับเมื่อไหร่ที่ตามที่มันอยู่ใกล้เชื้อราตัวอื่นมันจะกินเรียบเลย มันกินเรียบเลยนะครับเอ้าพอบอกถ้ามันกินเรียบเสร็จไม่มีแต่เชื้อราดีในบริเวณดินเราแล้วข้อดีคืออะไรข้อดีคือราร้ายมันอยู่ไม่ได้ต้นไม้ของเราจะไม่เป็นโรคนะครับเดี๋ยวลองใส่ตามที่เราแนะนำนะจะเห็นเรื่องว่าเรื่องโรคนะครับจะลดลงหรือหายไปแทบหมดเลยนะครับนี่ประเด็นแรกนะแล้วหลังจากใส่ไปเสร็จราดีอยู่ที่ต้นเรานะครับของพวกนี้จะทำให้ดินสมบูรณ์และทำให้สร้างปุ๋ยในบริเวณดินเราได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ใช้อย่างถูกต้องนะครับเชื้อราที่เราจะได้จะเป็นลักษณะผง ผมถามทุกคนก่อนว่าปกติทั่วไปในช่วงที่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดเนี่ยครับเราสามารถมีแรงงานที่ผสมเป็นลักษณะเหมือนปุ๋ยน้ำหรือเอาอะไรผสมน้ำแล้วฉีดพ่นได้ไหมเอ่ย
ส่วนใหญ่ใช้ปุ๋ยทางใบไหม
เออปุ๋ยทางใบเราฉีดไหม
ไม่ค่อยได้ใช้
ไม่ใช้เพราะอะไรผงนะครับเราผงเนี่ยผสมกับน้ำหมักทิ้งไว้ประมาณคืนนึงก็ได้นะครับคืนนึงก็ได้เนอะหรือจะวันหนึ่งเลยก็ได้นะครับแล้วตอนจะไปใช้กับต้นไม้เราเนี่ยต้นกาแฟนะครับผมอยากให้ใช้ช่วงเย็นๆเช่นประมาณสัก สามสี่โมงเย็นเอาไปราดเลยราดทั้งต้นเลยนะทั้งบริเวณใบ บริเวณลำต้นและดินรอบๆโคนต้นนะครับถามว่าทำไมต้องราดที่ดิน ทุกคนรู้ไหมว่าเวลาโรคมันเกิดขึ้นกับต้นไม้ไอเชื้อราไม่ดีอยู่บริเวณไหนรู้ป่ะ เชื้อราไม่ได้อยู่ที่ใบที่ต้นนะครับเชื้อราไม่ดีอยู่ในบริเวณดินนะเราเราเคยเห็นเชื้อราถ้ ห้องน้ำเราจะมีเชื้อรา มันอยู่ในบริเวณที่ ชื้นเย็นถูกไหมครับซึ่งเป็นบริเวณดินไปเอ่อเจ้าหน้าที่เข้าไปวัดบริเวณแปลงไหนนะครับแล้วค่า พี เอช ต่ำ ให้รู้นะครับว่าดินเราเป็นกรด อ่ะแล้วทำไมดินเราเป็นกรดก็เราใช้แต่เคมีประจำเราไม่เคยเติมอินทรีย์เลยดินเราจะเป็นกรดนะครับแล้วดินเป็นกรดไม่ดียังไงอย่างแรกนะครับใส่ปุ๋ยไปไม่กินปุ๋ยนะครับอย่างที่สองต้นไม้มักจะเป็นโรคบ่อย อธิบายอย่างนี้นะครับอ้าวอย่างนี้ก็ต้องซื้อยามาฉีดประจำใช่เพราะว่าดินเรามันเริ่มเสียแล้วกรดให้เป็นดินกลางปรับดินเสียให้เป็นดินสมบูรณ์นะครับเราเรียกว่าเราใส่ปุ๋ยเท่าเดิมแต่มันกินปุ๋ยเยอะขึ้น อธิบายอย่างนี้นะ เหมือนเราให้ก๋วยเตี๋ยวลูกเราไปสองชามอ่ะลูกเรากินหมด แต่ก่อนหน้าเนี่ยถ้าดินมันเสียเหมือนเราให้ก๋วยเตี๋ยวลูกเราไปสองชามลูกเรากินได้ครึ่งชาม ที่เหลือก็โยนทิ้งไปถูกไหมปุ๋ยเราให้แล้วถ้าเกิดต้นไม้มันไม่สามารถดูดธาตุอาหารจากดินได้ก็เหมือนกับเอาปุ๋ยเนี่ยไปหว่านแล้วก็ทิ้งไปเฉยๆนะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนสบายใจนะครับตอนเจ้าหน้าที่ไปวัดนะครับให้วัดค่าดินเลยสิ่งที่ได้สร้างประโยชน์ให้ทุกคนจริงๆนะครับค่าที่ได้แต่ละอย่างเนี่ยอาจจะถามเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับว่าเอ้าพี่แล้ว พี เอช ผมเนี่ยมันต่ำเนี่ยมันเป็นยังไงหรอ พี เอช ผมมันสูงแสดงว่าดินผมมันเป็นด่างใช่ไหมผมต้องแก้ยังไงนะครับอันนี้ถามได้นะแล้วหลังจากที่เก็บดินวัดค่าดินทั้งหมดได้แล้วนะครับเราจะทำการตัดปุ๋ยที่เหมาะสมกับดินในแต่ละแปลงของทุกท่านเลย นะครับคำว่าเหมาะสมคืออะไรพืชต้องการธาตุอาหาร เอ็น พี เค วันนี้มันต้องการหนึ่งร้อยยี่สิบ ห้าสิบ สิ่งที่เราจะทำคือเราต้องตัดปุ๋ย เอ็น พี เค หนึ่งร้อยยี่สิบ ห้าสิบ เราจะไม่ตัดสองร้อย สองร้อย สองร้อยและเราจะไม่ตัดยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ตัดสองร้อยก็คืออะไรเอ่ยใส่ลงไปแล้ว มันก็หายไปกับดินใช่ไหมครับความเป็นกรดหรือเรียกว่าดินเสียเนี่ยนะครับแล้วก็การใช้ฮิวมิกจะให้อาจารย์เอ่ออาจารย์ก้องมาช่วยบรรยายให้ฟังต่อทีนะครับผมเรียนเชิญอาจารย์ก้องนะครับ
สวัสดีครับ ก็เมื่อกี้ที่อาจารย์เม่นเล่าให้ฟังก็คือเกี่ยวกับพวกจุลินทรีย์ดีนะที่เรามาสู้กับจุลินทรีย์ไม่ดีนะครับ อาจารย์จะเกริ่นนิดนึงว่าสิ่งที่เราพยายามทำเนี่ยพวกเราเคยคงเคยได้ยินเกษตรกรในประเทศที่ เขามาบอกว่าเขาได้ผลผลิตมากกว่าประเทศไทยสองเท่าสามเท่าสี่เท่า เราเคยได้ยินอย่างนั้นใช่ไหมครับเคยสงสัยไหมว่าเฮ้ย ดินบ้านเราเนี่ยก็อุดมสมบูรณ์มากเลยแต่ทำไมอ่ะ เราถึงเพาะปลูกอ่ะเราถึงแพ้ประเทศเหล่านั้น ความต่างคือ เราอ่ะ ยังไม่เอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้มากเท่าไหร่ แต่ในขณะที่ประเทศเหล่านั้นเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีทุกอย่างเลยนะครับเอาเมื่อกี้อย่างที่อาจารย์เม่นบอกก็คือว่าอย่างเครื่องวัดดินเนี่ยถ้าคนก็คือเหมือนเป็นประหลอดครับ สมมติว่าถ้าเราไม่สบายเนี่ยเราเราเอาประหลอดยัดปากเนี่ยแล้วก็เช็คอุณหภูมิออกมาแล้วเป็นเป็นไข้อ่อนๆเราก็ไปซื้อยา ทิฟฟี่ซื้อพาราเซตามอลมากินใช่ไหมครับแต่ถ้าเราไข้สัก สามสิบแปดจุดห้า สามสิบเก้า อันนี้เป็นไข้หนักแล้วอันนี้เราต้องไปโรงพยาบาลนะครับดังนั้นเนี่ยแต่ถ้าเราไม่รู้เราเป็นแค่สามสิบเจ็ดกว่าๆแล้วเราไปโรงพยาบาลเราเสียเงินเยอะไหม เราก็เสียเงินเยอะใช่ไหมครับแทนที่พักไม่กี่วันก็จะหาย สิ่งที่เราทำเหมือนกันเทคโนโลยีต่างๆที่เรามาเนี่ยคือเราใส่เข้ามาเพื่อสุดท้ายเนี่ย พี่ๆน้องๆทุกคนจะได้ผลลัพธ์คือเวลาเราผลผลิตไปขายอะครับ ปกติแล้วพ่อค้าคนที่เขามารับซื้อเราอะ เขามีแต่จะให้เท่าที่เราหวังหรือให้เราน้อยกว่าใช่ไหม แม่ลูกนะครับแล้วเราก็ทำกับข้าวกินทุกวันนี้เวลาที่เราเพาะปลูกอะ เสมือนกับเราทำอาหารประมาณ ห้าหก อย่าง แล้วกินกันแค่คนสามคนที่เหลือพี่ๆเอาไปทำอะไรครับ เก็บมื้อถัดไปใช่ไหมหรือถ้ามันบูดก็ทิ้งใช่ไหมครับเราทำการเกษตรแบบนั้นอยู่แต่ทุกวันนี้สิ่งที่เราพยายามจะทำคือ เราอยู่แค่ไหนเรากินแค่ไหนเราทำแค่นั้น ดังนั้นคือพอเสร็จโครงการนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตอนที่เอาผลผลิตไปขายอ่ะพี่จะเหลือเงินมากกว่าเดิมอีกครับอย่างน้อย สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเงินที่เราจะได้มาลอยมาจากอากาศเลยด้วยสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับทีนี้ในโจทย์ที่ผมเอามาอธิบายเนี่ยคือเรื่องของฮิวมิกครับฮิวมิกเนี่ย ใกล้ตัวเลยที่เราใช้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ย คือปุ๋ยคอกครับปุ๋ยหมักต่างๆอันนี้เราใช้กันอยู่บ้างไหมครับ อ่าไม่ได้ใช้เลยใช่ไหม
มีมีมีบ้างครับมีบ้าง
อ่าอ่ามีบ้างใช่ไหมครับแต่ว่าดินน่ะถ้าเราเจอปัญหาที่ว่าดินมันอาจจะแข็งหรือมันจะนั่นเนี่ยดินเรียกว่าไม่เป็นดินดำอ่ะ ส่วนใหญ่เวลาที่เราแก้ปัญหาคือเราก็ใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนี่แหละแบบที่เราหาได้แล้วไม่ต้องเสียเงินที่เนี่ย บางทีนะแทบไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยก็สามารถอยู่ได้เลยครับอ่าพี่ลองคิดดูดูว่ามันจะดีแค่ไหนถ้าเราแบบไม่ต้องใส่ปุ๋ยหรือว่าใส่ปุ๋ยลงไปแค่ครึ่งเดียวนะครับดังนั้นเนี่ย ในการทดลองครั้งนี้เราจะมีการให้ฮิวมิกมาด้วยนะครับเดี๋ยวให้ลองดูถ้าใครเคยใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแล้วเนี่ยลองดูว่าถ้าใส่ฮิวมิกแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะครับดังนั้นในการทดลองเนี้ย เราเอาเทคโนโลยีมาหลายอย่างเลยเรามีทั้งปุ๋ยสั่งตัดที่คุณฝนทำนะครับแล้วปุ๋ยคุณฝนเนี่ยปกติที่อื่นใส่ไปสักสองเดือนต้องใส่ปุ๋ยใหม่ละ แต่ของปุ๋ยของเราเนี่ยใส่ไปแล้วเนี่ยอยู่ได้ สามสี่ เดือนธาตุอาหารก็ยังอยู่ครบเลยไม่ไหลไปสายไม่ไม่ไหลไปพร้อมสายน้ำกับฝนนะครับแล้วก็อย่างที่อาจารย์เม่นทำมาก็คืออาจารย์เม่นเนี่ยคือเป็นคนที่ขายจุลินทรีย์เนี่ยอันดับต้นๆของประเทศเลยนะครับอันเนี้ยเราเหมือนทีมอเวนเจอร์มารวมร่างกันเพราะว่าโจทย์เนี่ยทางผู้ใหญ่ในกรมเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากให้เราเทคโนโลยีที่พวกเราทำมันอยู่เนี่ยเอามาช่วยให้เกษตรกรเนี่ยสามารถเพิ่มผลผลิตแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายได้ไหมเราคุยกันในห้องประชุมเราคิดว่าเออมันเป็นไปได้ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างน้อยๆพวกพี่ก็เหมือนมีเงินเก็บเพิ่มอ่ะ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกปีนะเครื่องมือเนี่ยมันวัดค่าอะไรได้บ้างนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านใช่ไหมครับใครอยากได้อุปกรณ์บ้าง
อ่าลงส่งต่อระหว่างกันก็ได้ครับ
อาสาสมัครครับอาสาสมัครสมัคร
อ่า
อ่า ที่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 ผู้ชายถืออยู่นะครับอ่าคืองี้ครับอุปกรณ์เนี่ยที่เห็นเนี่ย พี่ทุกท่านเนี่ยเวลา ใส่ปุ๋ย เราจะไม่รู้ว่าค่าดินเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยตามที่เราแบบมีความรู้เคยทำอยู่ แต่ละปีแต่ละปีแต่ละครั้งแต่ละครั้งใช่ไหมครับทีนี้อุปกรณ์เนี่ย พี่ลองวนให้คนอื่นดูก็ได้ครับ
ส่งต่อระหว่าง
เราพัฒนามา ค่อนข้างนานแล้วก็มีความแม่นยำสูง นะครับเราก็เลยอยากจะเอา หน่วยงานหน่วยงานในมหาลัยเนี่ยครับหรือว่าเอกชนเนี่ย เราอยากจะให้ท่านเนี่ย ได้ใช้อุปกรณ์ที่เราพัฒนา นะครับ ตอนนี้มีใครมีคำถามบ้างครับ ไหมครับ
คือสมมุติว่าถ้าเราเอาเครื่องนี้ไปใช้แล้ว
ครับ
ผลออกมาว่าดินของเราไม่ดีอย่างเงี้ยใส่ปุ๋ยอย่างงี้มันก็ได้
เอ่อถ้าดินของพี่ดีอยู่แล้วบางบางจุดเนี่ยพี่อาจจะใส่ปุ๋ยอีกสูตรหนึ่งเพื่อให้ดินเอ่อกาแฟของพี่ดีขึ้น
เพราะว่ามันสามารถ
วิธีการก็คือพี่ลองมือจับนี่ดู อ่ามือมือจับดูก่อน ตัวเลขวิ่งอยู่นะครับ พี่จะได้ทำงานแบบ แบบเดิมบวกกับแบบใหม่ที่เราให้พี่ทำแล้วก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น นะครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสามตัวใช่ไหม มี N มี P มี K นะครับ เหมือนพี่มีผัดผักจานหนึ่ง มีหมูทอดอีกจานหนึ่ง แล้วก็มีข้าวสวยอีกจานหนึ่ง ถ้าที่บ้านพี่มีกับข้าวอยู่แล้วสองอย่าง พี่ก็สั่งเพิ่มอีกอย่างเดียวใช่ไหม อ่า ปุ๋ยก็เหมือนกัน ไอ้ค่าสามตัวเนี่ยง่ายๆเลย เอ่อ ไปซื้อครั้งหนึ่งสมมติว่าปีหนึ่งอาจจะซื้อปุ๋ยครั้งหนึ่งสองหมื่น แต่ปรากฏว่าพี่มีค่าดีอยู่แล้วอ่ะสองตัว นั่นหมายความว่าพี่จะจ่ายเงินเหลือแค่หนึ่งในสาม อืม
ปกติแล้วพวกพี่เนี่ยไม่แปลกหรอก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนในประเทศนี้ส่วนมากใช้ปุ๋ยเคมีกันทั้งนั้น โดยแต่ละคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าดินของตัวเองอะขาดธาตุอะไร จะรู้ได้อย่างเดียวคือเราอะจะต้องเข้าไปเก็บตัวอย่างดินนะที่แปลงแล้วก็เอาเข้าไปที่แลบเพื่อตรวจว่าดินเนี่ยมันมีค่า N P K O M P H เท่าไหร่ ต้นทุนสูง การที่วิเคราะห์ดินในแลบเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยใช้ต้นทุนเนี่ยเกิน ห้าพัน บาท ถึงจะตัดปุ๋ยออกมาได้นะคะในแต่ละสูตรแต่ละสูตรนะ พอตัดปุ๋ยก็อีกใช่ไหมมันก็เสียทั้งเวลาเสียทั้งค่าใช้จ่าย เราจึงคิดเครื่องมือนี้ขึ้นมานะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ตรวจดินเฉพาะพื้นที่จิ้มลงไปในดิน สามสิบ วินาทีเท่านั้นรู้ผลทันทีเลย